ถานการณ์
นี่นะครับทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์กู้ภัยทางน้ำครับเข้าช่วยเหลือเด็กนักเรียนชายหญิงจำนวนสองคนที่ถูกน้ำพัดไปติดอยู่ที่กระท่อมกลางน้ำในตำบลท่าหลวงอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับซึ่งกระแสน้ำที่ไหลแรงและเชี่ยวก็ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยครับเขาต้องนำเชือกไปมัดตัวนักเรียนแบบทีละคนเลยครับก่อนที่จะลากเข้าฝั่งแล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้งสองคนไว้ได้อย่างปลอดภัยครับ
ช่วย คนที่ เข้าไปก็ติด ที่เกาะนะครับผม ก็กำลังจะดึงขึ้นมา ประสบเหตุมีอยู่สองท่าน หญิงเป็นนักเรียน
จากการสอบสวนก็พบว่านักเรียนทั้งสองคนครับก็มีการนัดมาเล่นน้ำที่บริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยแหละครับก็เป็นคลองธรรมชาติแต่เนื่องจากเขื่อนพิมายติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเพื่อระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมก็เลยทำให้กระแสน้ำนั้นไหลแรงแล้วก็เชี่ยวจนพัดรถจักรยานยนต์แล้วก็พัดนักเรียนทั้งสองคนไปติดอยู่ในกระท่อมกลางน้ำครับก่อนที่จะได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ก็อยากให้เจ้าหน้าที่นำป้ายมาแจ้งเตือนหน่อยครับว่าห้ามลงเล่นน้ำมาติดไว้ที่บริเวณนี้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นอีกนะครับถ้าดูจากกระแสน้ำนี่ก็โอ้โหไหลแรงเหมือนกันนะครับก็ต้องเร่งระบายน้ำกันหน่อยเพราะก็มีการคาดการณ์ว่าเดี๋ยว อิทธิพลของพายุโคนีเนี่ยอาจจะทำให้มีฝนที่ภาคอีสานได้โดยเฉพาะที่โคราชเนี่ยยังมีโอกาสมีฝนได้อยู่นะฮะ